สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุกูสุคน พ่อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
น้องเปล่าย้อนมันจะกัน
ตอนนี้ก็
ไม่ใช่ที่เป็น
น้องมินนี่สิหาเสื้อผ้าให้ น้องแพตตี้
ดีเนาะ ตัวไหนจะลงอีร้อยตัวหนึ่งฮะ
กระเป๋ามันมัน
ตัวสามพัน
กระเป๋าน้าป้าหรือบ่
สบายดีป่ะลูก ไม่รู้
น้องแพตตี้กับน้อง เนน ลืมชื่อตลอด
เอามานั่งพี่แล้วพี่ มานั่งพี่
พากันปั่นจักรยานมาพี่น้องเฮามันทางเปื้อนก็เลยบ่ได้ไป บ่เว้าหลายๆพี่น้องเอ้ยน้องสาวหลาเพิ่นสิเอาเสื้อผ้าของเพิ่นเนาะ ที่มันใส่บ่ได้ให้น้องแนนเพราะว่าน้องแนนก็ตัวใหญ่แล้วเด้
อายุ
เอา
อย่าอย่าเข้าไปออกมา
ออกมาลูกออกมา
แป๊บแป๊บขอไปเอา
แม่นหมดนี้ อ่ะลองใส่เบิ่งเลย แม่นหมดเลยพี่น้องตะกร้าหนึ่งป๊า
ร้อยหาเสือย้อนมาใหายไปเนี่ยนะ
ดโต
ให้แพตตี้
ย่างเข้าใกล้ๆป้าเลือกเบิ่งดู
โอ้ย
เนี่ย
โอ้ยบริการเด้อ พอดีเลยเนาะแน่ เห็นลูก
ไม่ได้กับ
อันนี้เสือน้องไม่นี่แทนน้อง
ยังไงนะ
เมื่อกี้ ไปใส่หาคุจิโร่ เขาบอกได้อยากได้ โอ้ยกระเป๋า ไปเสียบเอากระเป๋า
กระเป๋า เฮ้
ยังมาใหม่นะ
ไม่ใช่
ไปทูเอาไปทูญี่ปุ่นเอา
มันบ่ได้กันขาดบ่
อืม เบิ่งว่าเบิ่ง
มีเด็กพอดีอยู่
เมื่อกี้ดู
ไม่ได้ของเจ้านี่แหละ
ดูให้อันนี้ไปใส่ค่ะ
อืมไอเนียนไปใส่เต้นรำวง
เราไป
รำวง
แล้วบุ้งที่ใจหน่อย
อันนี้มาให้แม่
โดย อันนี้ดีจ้ะ
แม่ เนาะเอ้ย
น้อยๆนี่นะแม่
อ่ามันยังใหม่อยู่เลยพี่น้องบ่แม่นว่าเสื้อผ้า
น้อยๆนี่
เมื่อ
เก่าได้
นะนี่
เราไปสากกันเด้อ
แม่น้อยๆนะ
ป้าเอาใส่ ป้าเอาใส่ตะกร้าเนี่ยมันอัพ
น้อยๆแม่นี่
อืม มันเหม็นโพด
เออไปให้กับตัวนะ ใช้จะผ่าย้อนนะท้าไหม
ใช้ส่งนะส่งนะจับมองดูส่งนะ บ่ส่งยีนนะ
ใส่
ไม่ได้ของเจ้ามีใส่อยู่นะ
เสือหอยแน่
ให้ให้แนนเอาไปให้แม่ไอ้แนน
โอ้ที่บดีดีแน่ ใหญ่เลย
ชงนี่ได้ใช่ไหม
ใหญ่ก็ให้แล้วนะ
โอ้ย
ของ
ฮือเป็นไร
ส่งนั้นนะไผสิอยากได้
มันเป็นสูง
เสื้อ
ไปอบผิว
เอาให้ไอ้แนนนะ
หน่อยนะแม่
บัดแล้วต้องเอาอันแนวมาใส่อันนี้เป็นเสื้อ
ไปแม่เจ้า
บ่ได้เก่าเลยพี่เก่าก็เออก็เก่าอยู่พี่น้องแต่ว่ามันก็
แม่ก็อย่างมัน มันบ่ได้เก่าได้ ตัวเก่าตัว
ลางเทื่อก็ใส่บ่เกิน สองสามเทื่อเนาะ
บ่ ตัวเก่ากันใส่ไว้ไปหาอยู่หากินอันนี้เราบ่ได้ใส่จักเทื่อนะ
แม่น เอออันนี้ได้ เออข้อยก็บ่เห็นเจ้าใส่คือกัน
เจือดิ เจือได้ได้ไหม
เออแม่ไปใส่นอน
อืม
นี่ดิ
เจ้า
แม่นบ่
เจ้าเออ
ห่วยคือหนังอยู่วะคือบ่เบิ่งวะ
อ่า
บอก
มันยังไงอยู่เนี่ย
ลองดูนี่
เลือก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 มึงดู
ใส่แกเอาเสื้อนะ
เออแกะออกโลด แกะออกใครอยากได้นุ่งเอา
ใส่อีร้อยไปเอาเสื้ออีร้อยมา มาให้เพตตี้อีกลูกเสื้อตัวมันน้อยนี่จะได้อีร้อยบ่เอานะลูก นี่งามเลยป่าวะโอ้ใส่ตอนเป็นสาว
โอ้ใส่เบิ่งอยู่บ่เนี่ยน่ะ
อันนี้ได้เลยจะใส่ลูก
เสื้อข้อยเอาไว้เอาไว้
โอ้ยังแพงอีก
คันเสื้อข้อยนะเอาไว้
แพงของเพิ่น
<laughs> เอาแต่ของเจ้า
เก่งอันนี้ฮะ
คักบ่
คักแล้วไปซื้อ
มันนุ่งบ่ได้แล้วบ่
ไปซื้อแต่มันขาดท้อง
เออนุ่งบ่ได้แล้วก็
หายล้างใช่
ให้หลาน ลองใส่เบิ่งดู
แต่มันดีได้
แน่นลองใส่เบิ่งดูกันนี่
ใช่
โอ้อันนั้นน่ะทิ่มเลยบ่
อีร้อยอย่างใส่ได้เนี่ย
มันน้อย
เอ๊ะหน่อยไปเพตตี้ มาเพตตี้ มันหักมันสิบาทมันก็จะหักสิบาทเลยให้มันดู
ไอ้แม่ เดี๋ยว
แต่มันนี่
โอ้ยอ้างแต่สิกระโปรงตัวเก่า
อ่ะเพตตี้อันนี้น้องไม่นี่ให้เจ้า
เสี่ยวเอาให้เสี่ยวบ่
เนี่ยไอ้ส่งมาบอกอันนางบอก
เกี่ยวของมัดเลย
นางให้ดูดันตัว นางมันใส่ได้อยู่เนาะ
ได้
ตรงนี้
ส่ง ส่งก่อยแดงหน่อย
ใส่ใส่มือเสือป่ะใส่เลย นี่ใส่นี่
ตัวใดก็ใส่เบิ่งโลดลุกขึ้นลุกขึ้น ยืนโลดเออ
อู้อันนี้ว่าใส่ฮะดำไห่ดำหน้าเกี่ยวเขานี่
เนตตี้สิใส่ตัวใดเลือกมึงดูเลือกมึงดู มีตัวใดใส่ได้นะ
โอ้ยร้อยอย่าฮื้อออกมาลูก
<laughs> หลานน้อยก็ว่ามีแต่ตัวใหญ่
นี่ไปใส่เกี่ยวขาวเลยนี่ ตัวใหม่ก็ไม่ใส่ อาหารตัวนี้
หลายตัวเติบพี่น้องใส่บ่ได้บ่ อันนั้นส่งไปนะ
นี่พูดคืออะไรไปใส่ไปหาคูดเด้อแพตตี้ ตัวนี้มันใส่ไปบุญ นี่บอก
โดย
หัว
เป็นอะไรเมื่ออยู่ผู้บ่ได้ขึ้นฮอดเฮาบ่
เนาะเลยไปพุ่นมันหมูม่วน มันฮ้อนพุ่นน่ะ
ไป ไปใส่บุญมวน
เมื่อเลือดมันหมูม่วน
เอออยู่พี่น้ำม่วนบ่
พี่มวนดิ ป้าได้ก็มวนบ่
<laughs>
มวนแน่เนื้อบน พากันผักป่าคือสามคน
เอออยู่เฮือนบ่ม่วน
บ้านสิแตกพี่น้องเลยซ่อมผู้หนึ่งแล้วยังผู้หนึ่ง
เชื่อมข่อยเลย
อีลอยสิเอาบ่หรือบ่เอา
พอดีกันวะ
คันเอาแล้วเอาไว้ได้ คันบ่เอาแล้วก็ บ่เอาแล้วก็จับทิ่มโดเดี๋ยวนี้ หลายพี่น้องเอ้ยเป็น โอ้เอาออกมาย่องมันหมดเลย
ตัวนี้ยังใหม่ๆเสือชื่อแต่เป็นสาวอยู่กรุงเทพ ใส่เอามาใส่ได้บ่สองสามเถื่อแล้วก็เก็บประตู
นี่เสือลายๆนี่ไป
นี่ มึงข่อยเนี่ยซื้อมาที่กรุงเทพ จะไปทำงานอันปีแรก
อันนี้ได้
นี่เด้ ฝึกอันนี้เด้
หายไปได้ใส่
ยืดชื่อจ้ะ
ให้ไอ้แนนใส่
มันก็สูงใส่บ่ได้เลย
มันเยอะอยู่
เอาเมื่อจังเบิ่งไผจะใส่ก็ใส่ ส่งตัวนี้ก็ชื่อวาง ใส่
ไปบุญละหาโคสองตัวตัวหนึ่งก็ใส่บ่ได้ก็ให้
มันจะงามเลย
เมลี่
เออ อันนี้ก็ใส่บ่ได้บ่ ขามันใหญ่อยู่แต่เอว
มันขัด ขาใหญ่แต่ว่าเอวมันน้อย
เอวก็บ่น้อยดอกคันคนหุ่นดีเนาะพี่น้องอันนี้ขี้โผห้อยมันก็ใส่บ่ได้ที่
ได้แล้วเนาะเนี่ย
บ่แม่นว่าของมือสองเลยพี่น้องเออแม่นอยู่ของมือสองแต่ว่า
ก็สิเลิกแล้วเนาะเลิกแล้วนี่
มันก็บ่ได้ขาดเนาะ มันก็บ่ได้ขาดบ่ได้หยังพี่น้อง
อันนี้มันให้แม่จ้าเด้อ
บางทีก็ซื้อ
แม่แม่จะใส่
ซื้อเสื้อผ้ามาก็บางทีก็มันเป็นแบบว่าเสื้อผ้า
แม่
เฮาก็ส่งส่วนหลายเฮาก็ลางเทื่อเฮาก็ซื้อมือสองเลยเนาะ เฮาก็บ่ได้ซื้อมือแรกโดยเฉพาะ
ก็ บ่เห็นเสื้อผ้าเต็มเลย
เห็นนั่นแหละก็อย่าอันนั้นสิว่าตัวเอง
แม่ในห้องน้ำมันมันอันหมดขึ้นเก็บมา
มันอาบเสื้ออิหยังนั่นน่ะ
เสืองาม
เสื้อเอามาแต่ไสนั่นน่ะ
เป็น
ว้าวเสืองามเลย
เป็นสูตรไอ้เนี่ยใส่ลูก
เออชุดบ่นั่นน่ะ
ใส่ลูกอ่ะ
ใส่เบิ่งดูใส่เบิ่งดู
ให้พอดีแบบ
ลุกลุกลุกแนนลุกใส่เบิ่งเฮาก็เลยว่าเป็นเสื้อ
แล้วอยากได้อีกบ่เลย
เดี๋ยวให้น้องแนนใส่เบิ่ง
สุด
มันบ่แม่นพอดีแม่พุ่นบ่เนาะ
ตัวอีเมแค่เมใส่ไปแล้ว มันหาขี้ตก
มันคือ มันคือเป็นตาใหญ่แท้
ใส่เดียวนี่ก็ซื้อ
โอ้ยมันใหญ่เนาะ พอดีแม่แกะออกแกะออกอันนี้มันต้องของแม่แล้ว
ไอ้แม่อันนี้ปติ้งก็หายใส่ได้เลย
<laughs> ชุดคุ้ม
เออ
ชุดคุ้มน้อง ใหญ่จัด
ไม่จริง ตัวนี้เดี๋ยวพอดี
มีเสื้อจักโตรวมแล้วนี่เสื้อนะ
ก็ลายตัวเตอ
คือมีแต่ส่งขายาวบ่
สูงก็ลายตัว มีได้ผู้สาวมีอบผิว
โอบมันแต่ผู้สาวมัน
เดี๋ยวพี่ยางอะไรตัวเดียว
โอ้ยเสื้ออันสั่งออนไลน์นี่
ตัวหนึ่งไทยนี่แหละ ฮะ นี่เราอยากได้ดิ
มันน้อย เห็นเคยชู้เคยกิน
สิเอาใส่หยังให้หลานบัดนี้
ผงเลย
สิแก้มือกันแนวใดบัด
นี่ เสือนี่
มันก็ไปให้แม่เจ้ามันใหม่ๆเลย มันเก่าๆหน่อยเนาะ
ไหม
ได้ไหมส่ง
แต่แม่ก็ยังสิใหญ่นะแม่ใส่
ให้แม่หรือให้พ่อก็แล้วแต่
อืมพอใส่ได้
อ่า ให้ไปแล้วเนาะ หลานๆสิเอาไปให้พ่อหรือให้แม่ก็แล้วแต่
เนี่ยผู้ชายใส่เสื้อหน่อยวะ
อันนั้นก็เอาไปบ่
เดี๋ยว
กูใส่ไม่ได้ โอ้
มา
ใจอยากขาด
เดี๋ยว เห็นอยู่
บ่ให้เสื้อหน่อยแต่ ก็ก็ไม่ได้ใส่หลายเถื่อมันตัว พอดีอยู่แล้วแน่เนาะ
พอดีพอดี
เฮ้ยเอาต้นนี่น้อยหนึ่ง
แต่ว่าส่งน้ำมันใหญ่โพด
จะสูง
กะยา
ตัวก็ไม่เนี่ย
บัดเพื่อใหญ่
เสืออันนี้สามโตบักดำโตหนึ่งอะไรโตหนึ่ง
อันนี้
อืม เนี่ยกัน
ผู้สิบ่ได้นี่แพตตี้นี่แหละเดี๋ยวนี้มันมีแต่ตัวใหญ่ๆ ใหญ่ก็ใส่โลดแพตตี้
โอ้ก็ให้แม่จะได้ จะไปโป
<laughs> ชุดนอนชุดนอน โอ้พันนั่นลูกสาวเป็นแผนกซะออกมา ตัวใดก็ซะเบิ่งจนหมด
เป็นสูตรได้
ที่ได้เห็นแม่ใส่อยู่ก็ยังซะอยู่
ใส่ก้าจำหรือใส่สูท
อืม อืม
พูดกันตัวเห็นตัวแดง
อิหยัง
นี่เพชรนี่เพชรติจะใส่อะไรบ่เพชรติ
โอ้ยมันก็บ่ได้แหละแต่อัน
ไม่เอาแล้วสองนี่
น้องแนนใส่ยังว่าใหญ่
ได้ได้ ดูสิ
เออ
นี่ไปก็เอา เอาเมื่อวันจันทร์เด้อ
เอาให้หยังเอาให้เอื้อยโลดมาแล้วจั่งไปซื้อเอาใหม่
เมื่อวันจันทร์ป้าเน่น จะมากับปลายคายกันแล้วก็แท้เป็นสาวเลยสีใสละ
นี่ อันนี้ก็ใส่ได้
ไหวแล้ว
เอาคือว่ามันมีสองตัวแม่นบ่
อีจักกะ
ตัวหนึ่งไปใส่ซะ
สลายค่ะจะเอาสลาย
เออ
ตัวนั้นมันเก่าก็ไว้ใส่เกี่ยวเขา
เบิดแล้วเบิดแล้วค่ะดังตะกะเบิดเดิม
ตะกร้านี่ก็ให้บ่ลอย
หืม
ตะกร้านี่ก็ให้บ่
หืม
เป็น
โอ้มินนี่ก็เอาอีก
แต่เป็นเสือผายลอยตัวมันน้อยๆมาให้เพตินี่ ตัวบางใหญ่คลูคลู
มือสองอยู่พี่น้องแต่ว่าเฮาก็อยากให้ด้วยใจเนาะมันบ่แม่นว่ามันขาดมันหยังเลยพี่น้อง อันนี้บ่ต้องอันนั้นดอก บ่แม่นว่ามันขาดมันหยังใด มีแต่ตัวใหม่ก็มีมันก็ปนกันตัวใหม่ตัวเก่าเนาะ โอ้ย เสียวหนักกว่าคนนี่บ่ได้เอามือนี่แก่มือนี่
เอามาให้บ่อยๆนะ
หืม
อ๋อเอามาให้หยังซะ
ไม่เหลือ
เสื้อผ้าไผ
เอามา
นี่เด็ก
ยอดบนใส่บ่
ไม่อยากใส่มันทีละเอาพัดมา
ได้มาเลย
เอาดีๆได้ลอย
ไปที่กินข้าวเที่ยงเนี่ย กินแล้ว
ชงนี่คอยเอาได้ไหม
ฮะ
ไป
แล้วก็ไปกินซ้ำ
เปิดเบิ่งดีๆ
แต่ยังมันมันมีแบบแก
บ่อยากได้
ของพิตตี้นี่เนี่ยแม่
เราจะเอาบ่ เอากับเนี่ย ทงมีสามอันมาให้ไปตีหนึ่งตี
ท้องอันหนึ่งเลยจ้ะ
แล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงซ้ำเออเดี๋ยวไปกินเนี่ยเออ เต้นไปขึ้นราคาในขบวน สาม สิบสามไปเอ็นเนี่ย จะกินบ่
พอดีบ่
ฮะ ปฏิเสธว่าเสือเจ้าบ่
เอาไว้หั้นข้อยนะ เออ
เดี๋ยวซื้อมาให้กินหน่อยกินหน่อย ตัวนี้ให้ไปตีบ่
ข้อยก็บ่เห็นหึงเลยได้เสื้อตัวน่ะข้อยนะจักมันอยู่ในไสมา
ร้อย เมื่อละปัดทิ้งเอาเด้อไปตี
คันของเรานะ <laughs> บ่ได้ให้พี่น้องเอ้ย
โอ้อ้วน
มันบริใส่ลายเถื่อดอกอัน
แพง
แบบมันอัน
อ้าว มันเลยแต่ว่าเราบ่ได้ซักเด้เราบ่ได้เข้าโรงเรียนที่แต่กระเป๋านี่ใหม่เด้พี่น้อง
แม่ของนี่พยังใส่
ซื้อมาไปโรงเรียนเนาะปีหนึ่งสามเทื่อไป
มันใส่เออเนี่ย
แท็กซี่อยากได้เหรอ
อ้าวอยากได้พัดโตบ่เอาไปเก็บ
อยากได้เลยเหรอ
อันนี้คือว่าเห็นยังใส่ดูอยู่แม่นบ่
อีร้อยหายไปตีบ่อน
คือใส่ดูอยู่มีอยู่เสื้อผ้าอยู่บ้านบางน่ะ
มีบักหลาย
โอ้ยแล้วแต่
เต็มกระสอบ
เออตามใจเอา
ตามใจเด้อ เอาของเพตตี้ก็เริ่มมีแล้ววันนี้
นี่ปฏิใส่หล่นปฏิ
อันนี้ก็เพิ่นก็บ่เอาเลย
เดี๋ยวบ่เอามันขี้ได้แล้ว
ฟ้าตัวพุ่นน่ะ โอ้ย
อีร้อยบ่เอาบ่
มื้อแรกนี้สิบ่มีส่งเนาะ
ฮะ
บ่เอาบ่
นี่ขออ่านเลย
คือว่าตัวนี้ก็เห็นนุ่งอยู่เนาะ
นี่ขออ่านละ
ก็อย่าเนาะบ่อยากได้แล้วก็บ่เอา
ใส่สูบขายาวอีร้อย
<laughs>
เนี่ย
ยานเบิดอยู่
ใจใหญ่
ใจเย็น
มื้อแลงวันนี้คันถามหานี่บ่ให้ถามเด้อซูเปอร์แมนคือเห็นใส่อยู่คือว่า
คือว่าอีร้อยใส่เลยเนี่ย
เอาเลย
เบิ่งเบิ่งขอสีเหลืองเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเด้อเอาเด้อ
มามาเอามามาจุดดอกติ้วนะมา
ตัวนั้นน่ะบ่เอามันน้อยแล้วตัวนั้นน่ะ
ไปพี่
บ่ส่งตัวนั้นน่ะมันน้อยแล้วแม่นบ่
ใส่
นะ
ไปได้มา
<laughs> เอาไปไว้ซะ เอาคือลูกลูกสาวอยากได้เพิ่น
ไปดิใส่ด้วยนี่ บอบอ สุดลายอยู่
<laughs> เอามาให้
เดี๋ยวแม่จะซื้อให้ใหม่ดอก ไปตีใส่ด้วย
ชุดดอกติ้ว
นี่
<laughs> ลุกใส่
เออแม่แม่
ลุกยืน
ตัวนี้ก็ใหายบักนั้นเนาะบักนั้นเนาะ
ชุดดอกติ้ว
ไม่จริงเอาได้ไหม
มันเนาะมันเนาะเลย
ตัวใดผู้เจ้าสิเอาไว้เจ้าก็เก็บเอาโลด
ตัวนี้มาไม่เอา
ไม่ได้ชื่อมันจะบุญ
เออเอาไว้
สติพอดีป่ะ
โอ้คัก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  คักแล้วชุด
พอดีเลย
ชุดดอกติ้วไปเก็บดอกติ้วขายนี่เจ้า
ให้บักนั้นนะ
เจ้าเจ้าเออใส่เมื่อเลยชุดนี่อ่ะบ่ต้องแก้ออก เจ้าเจ้า
นี่ขอจะเอาเลย
เออตัวนั้นนะเอาโลดจำนาวนะเจ้าสิบ่มี <laughs> เสื้อแขนยาว
ต้องมีกาแล้ว
อ่ะ
นี่
แล้วแต่ของเจ้าแล้วเนาะส่งเจ้า
ร้อยอียังอีกสูง
พ่อก็ต้องใส่ฉัน
บ่เอาบ่นี่นะ
แล้วก็
บ่ร้อยให้เพตตี้บ่
นี่ไม่พอตัวนี้
โอ้
เอาไปแขนอะไรได้เขาพี่ก็หาย
โห อ่าตัวนั้นเอาไว้
ไม่ได้กินจะบอกเลยจ้ะ
เอาไว้แล้วเข้าโรงเรียนปีหน้า
ร้อยร้อยให้เพตตี้บ่นี่
อ่าหาย
อันนี้เด้
เจ้าของเพิ่นอนุญาตเลยเฮ้ยอันพี่น้อง
มันหน่อยแหละ
อันนัก
อันนี้ก็หาย
หายอ่ะเจ้าของเพิ่นอนุญาตแล้วป้า
ใส่เพตตี้ใส่ดูเพตตี้แกส่งตัวน่ะออก
สิไปใช้สิอันไปเอาแนวใดเมื่อบาดนี่
ใส่ดูนี่
วันที่เก้าแล้วกางเกงในสีใส่มือ
เออ
สิพากัน ได้อัน แก่เสื้อผ้าเมื่อฮอดเรือนอยู่บ่นี่
เอาไปใส่ไปหาหนูเขากินเสืองานกัน
เฮ้
เอาของเจ้านี่ใส่นี่เมียนขึ้นเอา
หมดแล้วบ่
อืม
บอกให้ใส่ตะกร้าไปเด้อ
ใส่ ใส่ย้อนใส่ตะกร้าตัวไหน
นั่น
เอองามงามงาม
เอาลงเขื่อนกันมา
หยุดหยุดหยุดมาเอาตัวก่อน
ใส่ไปติ อ่ะเจ้าใส่สูงรู้ใส่สูงสอนกันสิใส่ทั้งนั้น
อ้อย
อันนั้นมา
คนรู้จักความไผสิคือมินนี่
เอาลงดูโอ้มันสุดกับคนที่มันตัดกันหัวก็ยอมแทะก็บอกมาผมแน่ นาวีนะมาข้างนอกดีๆแล้ว มาจุกจุงชูงคือป่ามาใครนะ
เฮ้ยไปเลือกหยังอันน่ะลูก
เดี๋ยวเครื่องมอใส่กระตะการเนี่ย
เออ
มันตกมันน่ามาเลย
ก็เอาตะกร้าประเทศออกมาติ โบ้ยพอบ่เอาตัวน้อยออก
คอยว่าให้ แล้วก็อันพี่ร้อยใส่ตัวนี้ร้อยหนึ่งให้ค่ะให้แพตตี้ใส่เครื่องมาโลดตัวนี้
ตะกร้าก็ให้บ่เดี๋ยวนี้ เบย
เอาสิใส่เงิน
กันนั้นแล้วใส่ตะกร้าแล้วสิเอามือแนวใด
ใส่ไอ้ทุกอย่างเนาะ
เออใส่กระสอบก็ได้ ถุงยางก็มันก็กันบ่ถุงยางใหญ่มันสิพอพอ
อีร้อยไหนแม่เจ้าเลือกเสือป่านี่น้อยเด้อหายบักหนัง ก็ยังแพงอยู่สีเหลือง นี่มันจะเปิดแพง
เอาเลยเอาเลย
เอาลงไปเมียนบอกก่อน หาเนี่ยมาใส่หาร้านนะเฮ้ย
กระสอบแล้วไปหาแล้วกระสอบเวียดนะ
โอ้ยมันคือว่าเราใส่กระสอบ มีทุกอย่าง
โอ้ยมันหลายสิไปหา
มายังไงมาถึง
ถุงยางใหญ่ๆในไสมี ข้อยว่าคันบ่ใส่กระสอบเมื่อจั่งสิได้ มันหลายเด้อหั้นน่ะ คันใส่ตะกร้าได้บ่ซะสิไปปลงในไสใส่ตะกร้า ขี่รถคันเดียวบ่มานี่หรือคนละคัน
อืมมาแบบนั้นแหละ
อืม คิดหาแนวทางเอาเมื่อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เชียงเมื่อไหร่ลูก
ดีใจบ่ดีใจบ่ได้นี่
ดีใจ
อ่า
ไปไปติเชียงเมื่อไหร่ลูก ไปติกับไปตองเมื่อไปเลี้ยงกล้วยน้ำป้าให้ก็ได้เมื่อคนเดียว
เฮงคักเพตีว่ะ
เอาแม่ลงบอก ฮะ
ลอยๆมานั่งดู นั่งดูหม่องกลางอ่ะ
โดยเลยสิ
เออเฮงคักกันยังวะเลี้ยวมาเลี้ยวมา เออ แต่ว่าสิเฮ็ดแนวใดเมื่อ
แต่ว่าที่ใจเนี่ย
สิใส่หยังเมื่อบัดนี้
หาถุงยาง หาถุงยางต้องหอยใส่ข้าวหลุดสอง
แบบว่าต้องแต่งต้องแต่งไปหลายอันเนาะ
อ๋อ
คันอันเดียวมันสิ
ใส่อันเดียวมันสีนะ
บ่มีหม้องใส่
อีกอีกอย่างเขาก็ใส่ข้าวหลุดคนละขาอันนี้แล้วก็ให้เพชรตีถือ นำไปหาถุงยางมาให้สีใส่ให้
ลาแล้วพี่น้อง
น่ะ
ขอบใจสุกูสุคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อเดี๋ยวหาแนวใส่ให้หลานๆก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
คือล่า